ชีวิตคือความไม่แน่นอนก็เหมือนละครในแต่ละตอนที่เปลี่ยนไปสุขได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ทุกข์ใจมียิ้มมีร้องไห้มีปวดรา้าวขาดเขาแต่เราก็ต้องอยู่ ก็ช่างเขาแค่คนไม่รักจริงทิ้งกัน้ลงใช่หรือเปล่าแล้วจะแค่แต่เขาไปทำไมไม่เห็นต้องโทษตัวเองไม่มีใครซ้ำน้ำหน้าวันนี้แค่เสียน้ำตาเดี๋ยวไม่ช้าก็หายอย่างน,น ต้นไม่ได้ทุกวันชีวิตยังเป็นของคนเราที่ไม่มีใครมาพรากเอาไปได้ทั้งนั้นใครเขาไม่รักเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวัน่นพรุ่งนี้จะยิ้มให้ตัวเราเอง ใครเขาไม่รักเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวัน่นพรุ่งนี้จะยิ้มให้ตัวเราเอง